สวัสดีครับ เปิดคลิปกินข้าวเซ้ารอบ 10 โมง
คือ
บ่ตักแกงตักอ่อมมาอีกล่ะ
เขากินแล้วตัว กินไปตีหมูโตว่าท่านได้กิน
บังมันเหงือ
อันนั้นพี่แม่นาง อันนั้นพี่ ถ้ากูก็ยังหลายคนอยู่ บ่ทันได้ลง
หาถ้วยก่อนดอกเว้ย
เอาข้าวมาอีกน้องหญิง
มันมาเหมือนอ่ะ เขาแต่งก็ได้
เอาพาเดียวกันแล้วเนาะ นั่งรวมกันไปเลย
ข้าวอีก ข้าวอีก
มึงอย่ามาลงเพจ ลงเพจไปกินข้าวมื้อนี้
หญิง
มึงลงเพจมื้อนี้
บ่
มึงอย่าลงเพจเด้อ
มึงอย่าลงเพจ
กินนำกัน
ลงเพจต้องถ่ายรูปซื่อๆ
ลงเลย อาหารหลาย กินหลายข้าวหลายถ้วย
สมบูรณ์พูนสุข
ป้อนละร่ำละรวย บ่ป้อนก็แม่ ไผเฮ็ดหยังมันว่าสิบ่อนโทรมาถาม
โอ้ย บ่มีมาถามเลย
มาได้ยัง
ไปแล้ว
เขากินดอก กูกินแล้ว
จับน้ำเลยนี่ โอ้
แต่ละต้นลูกนั่งกินของผู้เดียวตัวโอ้ย
โอ้ย เอานะเด้อ
มาแม่ แม่มากินก่อนแม่อันนั้น
ไปจะนั่ง
กินข้าวไปลุง
บ่ว่าดอก มัน
วันเด็ก เด็กน้อย แกกินเด้อ เด้อ
เด้อ จะไม่กินของแก
กินแล้ว หนูกินแล้ว แต่เช้าหนูก็ไปงาน
ส้มตำตัวลูกมา มา เอา
นี่แหละ อีตะลุยมันมีลูกโรงเรียน มันก็ไปโรงเรียน
เปิดเบิ่งเบียร์
โอ้ย โรงเรียนแกมันได้ทุนก่อนเด้ มันฝากข่อยมาอยู่ ในบ้านเฮามีแก้มกับบักเพชรได้ นี่ของอีแก้มเฮามันสิเบิ่ง
เปิดเบิ่งล่ะ ต้องเปิดเป็นบ่
อ๋อ บ่แม่นเซียนกินเบียร์ เปิดเป็น
ข้อยก็ว่าจังซั่น นั่งนี่จะนั่ง
มันบ่เย็น
เขาให้ ซุมื้อนี้ไป ซุมื้อนี้เขาให้หมดทุกคนเลย
โอ้ย บักเพชรได้เด้อบ้านเฮา เรียนดีแต่ฐานะยากจนเพิ่นว่า
ได้หยัง
ยากจนหม่องใด
ก็มีไงแน่ ไปว่า
ไปเลย เดี๋ยวนี้เขาเงินเบื่อเขาให้หมด
เปิดให้ผู้เฒ่าเลยเฮ้ย เบี้ยบ่เย็น
บ่แม่น แม่ใหญ่ ตะกี้เขา
เจ้าบ่แม่น บัตรสวัสดิการมึง มันถูกบ่ได้ ได้เด้อมันรวย
ไปได้อยู่บ่ใหญ่
บ่
เอ้ย มาแก่แม่ใหญ่อันนี่เด้อ
มันอยู่เกี่ยวกันยังไง
เดี๋ยวนี้เขาหายมันทุกคน
มีแก่อยู่บ่เฮ้ย
บ่ มีอยู่สองเล่ม เอ้า คนละอัน
บ่
มีแก้ว
มีแก้วบ่
กินเบียร์กินเบียร์มาหยังเบียร์บ่มี มันไปเปิด มีแต่คนหูหนวก
เดี๋ยวโจ๊กมาเด้อมาเด้อ
หัวอยู่นั่น เด้อเด้อเด้อ
ว่านก็ไทยสาวมาปลูกยกไม้ไผ่ไว้
บ่เลย
เด้อ
มาเด้อเฮ้ย
หาไผ่หาควาย
โจ๊กที่เขาเฮ้ย
ไปหาควายไปนี่
เบียร์ผู้ใด
น้ำแข็งนี่น้ำแข็ง
บ่หาหยังกู ควายอยู่กู
เอ้ยโจง เขาไว้มุงมุกนี่จะมาบ่ได้ป้าก็นั่งเห็นน่ะก็บอกเลย บอกบอกดี
แม่บ่เอ๋ แม่บ่เอ๋ ก็จะเจ้า
เจ้าบอกเออเจ้านี่
มาไม่จบใส่แก้วย่าง พ่อพ่อ เอากินแล้ว กินจม
เขากินแล้วเขาก็เบื่อหนังก็ยังมา
เพิ่นให้ลิ้นเบียร์
เอ้าไปเรียนเพียงบ่เป็น
เดี๋ยวจะปิดแต่มันแล้วเลย ไปแล้วโอ้ต่อโอ้เอิญมันอยู่ตัวมาเด้อเมียเอ้ย
มาใกล้ไป
เท่ไหมพี่
เฮ้ยยายสองโอ้น้ำแม่ล่ะเฮ้ยยายสองแม่ล่ะ
แก้วอยู่ไส
มัน
เบียร์บ่น่ะ
มันบ่มัน
แล้วก็เต้าเอ้ย มาเด้อมาเด้อละจม
ตั้งสมเว้ย
มาเขาแล้วพี่
กินแล้วกินแล้วกูกินเองกู
นี่เอาป่าไม่ต้อง
มา
อยู่ในที่จู
เอาคือเราเนี่ย ยาเขาทิ้งมันตำน่ะสาบ บ่วงบ่วง
กินแล้วก็มาเด้
เด้อเฮ้ย
กินแล้วพี่น้อง
ไปตุ่ม
ตั้มเด้น้ำท่านได้กิน ตั้มแซ่บ
อิ่มแล้วนี่
กูก็คือกูก็ย่างมา
นี่ไอ้จม
ว่าให้
เจ้าบ่กิน
เขากินแล้ว กินแล้วยังกินนั่งไรเกลือแต่
ยังอยากกินข้าวเฮายังบ่แน่นผู้ใดเลย
ไหน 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 เสือตัวนี้ให้ไฟก็ว่าให้ไฟก็ว่า
เจ๊ก็นี่
เฮียได้นี่
ใครจะ
กูคือว่าเมียกูก็ได้มาว่า
นี่เขาจ้างไปแล้วแม่หน่อย
ไปตามเจ้าบ่
เอาบ่เต้ากินบ่เป็กนึง
บ่บ่บ่
บ่กินกินเอง
กินกับพ่อ กินแล้วยังไง
บ่
คือเราก็เป็น
ผู้ใดให้ตีมือเลย
ไปให้ตีมือ
กับผู้ใดอัน
มีเอที่ให้มื้อแลง
สันเสาตัวนั้นสันเสา
มีเอไปได้ที่มาของมื้อแลง
เออปรับสองล่าง
บ่ไปมาของมื้อแลงมีเอไหม
เออเพิ่นบ่กินเพิ่นไปนั่งเขา
มีเอไปมาของมื้อแลงนี่
นั่น
มีเอแจ้งบ่มีมาของ
ของแก่มาล่าง
เด็กหน่อยนี่กิน
จ้าเอออย่าสำคัญเห็นเลย
นั่งเลี้ยว
นั่งเลี้ยวนั่งไปนั่ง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 เทียบเพียงให้ผู้เฒ่า
กินนั่งเสียวเสียวไปกินอยู่ว่าเนี่ย
กินแล้วไปใส่อาหารเนี่ย
กินเลย
เด็กหน่อยมันแสดงว่ามันจบเด้อเฮ้ย
จบมาต้นตะกี้ว่าสั่นไหน
อนุบาลปหนึ่งปรวมปรวมปเต็มรวม
แม่ก็พอก่อน
ไม่เกี่ยวมึงเหลือบยังยำปวดปวดเลยไม่เกี่ยวกูไปเหลือบนะ
ไม่ได้เลิกแบบนี้ที่มองให้กิน
เบิดสวยมันก็มีแห้ง
เด้อมาเด้อนะ
มีแห้ง
เอาข้าวเจ้าพี่มาพี่
ที่เขา
พี่มาพี่
มาเด้อเฮ้ยมาเด้อ
นี่เขาจานหนึ่งบ่ทันมีผู้ใด
ข้าวเจ้าคนนี้
เจ้าน้ำมันสิแห้งเนี่ยเอาให้เราไปเลยนะมันสิแห้งเลยนี่เอาไปทางคุณแม่
บักพริกก็มีแล้วมักจุ่มบักพริกคักมีทุกแก่บักพริกบ่แล้วก็ตุยไว้ทั่วแตกอยู่มันตำมุมมันบ่มี
ตำสิมันแซ่บเนาะได้ประกอบไม่ได้แซ่บอยู่
แถวเนี่ยผมมีแถวก็ว่าแซ่บอยู่ที
เป็นประกอบไม่ได้แซ่บกอกต้นไหนหล่นเป็นกอก
เออของใหญ่ๆเป็น
ยังสิหล่นอยู่สิย่างไปเก็บ
เต็ม
เอายาง
บ่สิเก็บไปกรุงเทพ
เอาเก็บเอาไปสอบ
ไปบ่ได้
เอาไปเอาไป
เอาไปฝากเขาเนาะ
ไปเลือกเอาหน่วยแข็งๆ มันเด้อ
ข่อยบ่เคยย่างไปทางนั้นจักเทื่อ
บ่มีหมาดอก
เออ ไปเก็บทางจังซี่บ่ ทางปะตีนน้องสาเลยบ่
โอ้ย
เป๊ะก็อยู่กรุงเทพฯ วะ
แม่
ฮะ ข้ามควาย
แค่ควายเจ้า
นี่เนี่ยก็ทางนี้มันกวดตั้งต้นมันเลย
เอาตะกร้าหน่อยไปใส่กัน ไปก่อนมาก่อนว่าง
เอาจอกก็เลย
ไปที่ไหน ไปนำกันเมื่อกี้หลังข่อยมา
เนี่ยอ่อนๆ กับป้า
แก้เฮือนใหญ่ แม่มันได้ล็อกอยู่บ่ ฮะ มันได้ล็อกเฮือนบ่
เจ้าว่าควายไผเขาบ่ได้ปิดประตูบนกองเฟืองน่ะ แตกเบิดขึ้นหมดเสาแก้ออกแกง
มีควายมีงัวเด้อซุมื้อ
นั่นล่ะ
หมอนี่บ่ หมอท่านนี่บ่ หมอเขาให้เฮาไปอยู่ อีลาตี้เขาบอกให้เฮาไปอยู่ เขามียาให้กินอยู่ เฮาบ่ทันได้ไป
เพิ่นบ่ไป เพิ่นสองโต
ไปเบิ่งแหน่แถวบ้านทุ่งจอทุ่งไส้เขามีแต่สายไฟเต็มอยู่
เขาอยากออกเด้อ
ของไผของมันเลย หน้าไผหน้ามันเลย
อีลาตี้เขาว่ามียาแล้วแต่ยาเขาบอกเฮาสามเทื่อแล้ว
เขาบ่ปลูกหยังแต่เขาล้อมสายไฟไว้ เอางัวเขาไว้
มันก็ทะลึ่งอยู่แล้ว
แถวบ้านมันมีนี่ครับ โอ้ อยากมีที่คือเขาเลย
ลงมือลงตีน
เขาปล่อยผู้ละ 10 ไร่ 20 ไร่นี่ เขาล้อมไว้
บ่ มัน
บ่น้ำบ่จับแล้ว
กินแล้วกันใบเขาปั๊บแม่น
เอาไป
แม่นซัดเลย
บางคนมีเงินเนี่ยเขาก็ซื้อปูนล้อมเบิดหน้าเลย ปล่อยควาย
เขาบอกเทื่อแล้ว
มันด่าเทื่อเดียวมันก็จื่อเลยได๋ ถ้ามันไปไกลเขาบ่เคยเห็น
ที่นี่ควายแม่ใหญ่ตุ้ยบ่หันไปหน้าข่อยแล้วซุมื้อนี้
ย่านมา
งัวน้อยเพิ่นสองตัวนั่น ตะกี้เขาคอกดีคัก ไปกินน้ำกินหยังมื้อเย็น
โอ้ย ผูกไว้ หญ้ากูจนดับคนผูกไว้ บ่ผูกไว้มันสิงามบ่
เออ ตะกี้ไปกินน้ำขุ่นน้ำเรื่องของ
เออ ควายตุ้ย คันบ่ผูกไว้หญ้าเฮากับหญ้าโตสิปงบ่
เอามาไว้ที่สวน
ผูกแต่ตัวเดียวไว้ แต่อีนั่นมันก็บ่มาอีแดง
เอาผูกก็ขาว
เออ เขาบอกไว้ผูกก็ขาว
ตะกี้ควายงัวหมู่ไม่นั่นเขา
เอามา
เขาเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้บ่หันเขาเลย ตื่นแน่ งัวไม่เนี่ย
ย่างเขาสวนเขาบอกพ่อสวนเขาสวนอยู่ไฟอยู่นอกน่ะ
งัวหม่องไม่
ไม่มาใกล้เสียงัวผูกเขา
โอ้ ตั้งแต่ค่อยๆ ผมยังมาฮอด ก็ปล่อยไปโต โตเขาฮักคนเขาเนาะ โตเขาเนาะ ปลูกอยู่แต่มัน ปลูกอยู่แต่งัวน้อยมันเอาผีเบิดถึง
โตอันคนแม่จะจอยสองโตก็ปล่อย แม่นุ่มๆ นั่นก็สามต้นก็ปล่อย
ปล่อยตั้งแต่แม่เฒ่ามันน่ะกับลูกมัน
ว่าบ่ได้มันน่ะปล่อยสามโตนั่น
เอามันน่ะผูก
เขา แม่บักอ่าง
ผูกแล้วล่ะ
ถ้าเขาอุ่นนะ
ค่อยเติบกับผูกแล้วค่อยแม่กับผูกแล้ว
บ่ว่ามาเรื่องงาน
ย่างอยู่กับหมู่บ้านนั่นก็ปล่อยย่ำคำบักเถิกผู้เดียวใกล้นั่น
ย่างมาควายเฮาก็เฮาผูกว่าก็เรื่อง มาย่างมาเครื่องไฟคือไง
โอ้ยอย่าแต่ท่านนั่นแหละสอกกับปอเดียว
ก็แข้งหัวมัน
มันมีคนเป็นใหญ่อยู่
กูงามงามเลยก็
ขายไปกิน
กูงาม
โอ้เราอยู่ก่อนอยู่เนาะ
มาท่านอยู่แล้ว
เอางูกุ๊ก
เจซี่ที่มาที่นี่ลุงอยากที่
ไม่ไม่นกนี่ตัวใหญ่เลยมันถึงไง
ค่อยแม่อีนกค่อยแม่ปูใหญ่เบิด
ไม่ได้เอง
ค่อยแม่เอ๋
แม่อีก็ป่วย
ใหญ่
ก็ป่วยฝั่งหวย
ค่อยแม่บักหลาน
ข้าเฮากันมันได้เชื่องมันออกแล้ว มันบ่ได้เชื่องมันได้ควายผูก
ค่อยหน่วยนกยาว
บ่ได้ปล่อย
ว่าแม่ค่อยแม่นกยาวสูงค่อยค่อยปูแล้ว
ค่อยนอกมันยาว
ควายผูกเขา
แต่มันต่ำจนแล้วค่อยแม่อีนกมันสูง
ส่วนมัน
แม่มันอยู่ตัวไหน
ไงแต่
ควายไปควายพองหน่อย
ขายออกอยู่
น้องตาเล็กถึงควายพองหน่อย
ขายถือขายออกหมดจังได๋เนี่ยมันยังบ่ออก
แก้วตะกี้เขาก็มาโตนั่น
เขาบ่อยากดอกบัดลงมาเจ้าตั้งแต่บ่ทันได้เกี่ยวบ่ทันได้ลงเกี่ยวเขา บ่ได้ ได้เอารถมาใส่แล้วบอกไปไล่ไม้ไปแม่ประตู
เอาลงเลย
ไล่หนีเลยบ่ได้ดู
แล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนื้อ
บัน
มันเป็นแผ่นแหละเขา
จะลงโจกหน้าเพิ่นไปอยู่ในมันมาเอา
มันจะออกขึ้นนิดหน่อย
กันแล้วเรียบร้อยเอารถมา
กิโลเท่าใดหัว
มาว่าถือว่า
กิโล500อยู่หลายยอด
วันนี้ก็นี้ต่อเฮาว่า
เพราะว่ายัง
ว่าก็แล้วแต่กี้เขาเย็น
ข้าวเหนียว
น้ำตาลขึ้น ตกลงกันเลย
ข้าวเหนียวทุกข้าวทุกชนิดกินข้าวหลายบ่ดีกินข้าวหลายเกินบ่ดีมันมีน้ำตาลหมด
มันอยากเอาปล่อยตัวแม่เชื่อมน่ะมันเลยเอาไปปลูก
เต็งจะตั้งใช่มันเต็งจะตั้งที่เอาซื่อๆบ่เอาจังมันตี
แม่มันขุนเลยให้
เขาบอกว่าเงินเลย
มันเอาไปตัวเดียวเอาไปไหวตัวเดียว
โอ้ตัวนี้ลูกอีหยังสูงเหรอ
โอ้ยหมอข้าวต้มนั่นคืออันหมูแรงเราเขาแหละ
บ่กินแล้วบ่สุกก็ต้ม
ลูกก็ปูสาดนั่งอยู่พุ่นกับลูก
อิ่มอิ่มข้าวอิ่มปลาทอดเขาถามมาข้าวต้ม
เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้มึงจะกิน
อยู่กัน
นั่น กำลังเลี้ยวเห็นแต่บ่หิวบ่ถ่วงก็บ่ฮู้
ไปถ่าย
ถ่วง
แล้วคำนี้แล้วตีว่า
ทำเงินที่นา
เอ๊ะดี
ให้บอกอี ให้ถ่ายใช้นี่
ก็เลยสดผม
เห็นกูเหรอ
เกี่ยว
มาก็มีกูเกี่ยวก็กูตัว
จะตอนมันก็แซ่
หางหาไปบุ๋
เพื่อนมูในแม่บักปีกินตอนมันไหว
หางหางเนี่ยไงอ่ะ
นั่นเขามูนให้เต็มอยู่นั่นที่ว่าบ่มูนกินเอาตอนออก ใส่บักหมอมันเขาก็
แซ่บบ่ทุกอย่าง แซ่บบ่ได้
มันก็บ่กินบ่ได้แซ่บหรอกเพราะมันตั้งแต่ เพราะมันตั้งแต่ จะบ่หุ้งขาดแกงป่ายังเต็มสวยอยู่คือเก่าเห็นบ่ กินให้หมดได้แกงป่า
กินได้สามมื้
ย่างไก่เอาด้วย
อยู่ตอน
ยังประมาณนี้
อยู่ตอนนั้น มีกลางดอกป้ามันก็จังซี่แล้วก็อยากกินบ่มีกลางกับปลาต้องโกตัวนี้
เป็นไงอันนี้ ป้าไหมมีอันแล้วตาดีเลยแต่ตาบ่ดี
ตาดีจะหูเนาะ
ยังไปเนี่ยลูก
ตกใจหมดเลย
อย่าบอก
มาที่ไปหูใส่
ยังก็ต้มต้มไม่ดอก กินบ่
เผ็ด
ป้าบอกกันยังไม่หายกินยังไม่ได้หายกินป้านะ
อยากไปใส่เลย